ครับสวัสดีครับผมลินลูกตู้วันครับผม คลิปนี้บ่ได้พาไปหากินครับ สิมาอัปเดตปลาเค็งครับปลาเค็งที่เลี้ยงไป เลี้ยงได้ประมาณ2 เดือนพอดีนะครับ2 เดือนเลยมาประมาณ 3 มื้อประมาณนี้20กว่ามั้ง เพราะว่าผมจำได้ว่าผมไปเอา มาวันที่17 กรกฎาคมครับ แปลว่า17 กรกฎาคม อันนี้20 กันยา การ2 เดือนพอดีประมาณ2 เดือนครับ ก็ สิมาเปลี่ยนน้ำครับนี่เปลี่ยนน้ำ2บ่อนี่เนาะ ไอ้บ่อนี่ก็2บ่อนี่ก็เพิ่งเปลี่ยนไปประมาณ อาทิตย์ที่แล้ว อันนี้น่าจะ2 อาทิตย์แล้วนี่ ผมก็บ่ได้มีเวลาเปลี่ยนน้ำที่แบบชัวร์ๆครับก็เปลี่ยนอาทิตย์2 อาทิตย์ เปลี่ยนเที่ย แล้วผมต้องมีถังไว้พักน้ำนำครับ เพราะว่าบ้านผมเป็นน้ำประปาเนาะเป็น น้ำคลอรีน ก็ต้องพักไว้ ประมาณ5 มื้อขึ้นไหม4-5 มื้อขึ้นไปครับ ประมาณเอาชัวร์ๆกับ4-5 มื้อละพักน้ำ คลอรีนนี่ แล้วถังนี้ก็ เปลี่ยนได้สองอ่างเนาะแล้วก็อีก5 มื้อก็มาเปลี่ยนอีกอันนี้ อีก2อันนี้ ก็ สิพามาเบิ่งตัวปลานำครับเลี้ยงมาได้2 เดือนเนาะ ปลาสิเป็นจั่งใด อันนี้น้ำมันขึ้นสูงกะ ฝนมันตกใส่ครับตกใส่ประมาณแช่อยู่ประมาณ4-5 มื้อแล้ว <laughs> ผมก็บ่ได้ เป่งออก กะเอ้าเดี๋ยวกะสิเอาน้ำออกกะ สิเปลี่ยน น้ำเนาะแล้วก็เบิ่งตัวปลาเรา นี่ครับเปิดนี่ล่ะ โอ้ มีดินน้ำมันข้างในตัวนี้ ไม่ใช่ กับเปิด2บ่อเลยครับ แล้วก็อันนี้ครับผมก็หาแนว เพื่อนมีตัวน้อยมันก็ เอามาดักไว้เนาะเพื่อตัวน้อยออกมา อาจจะมีตัวแปลกใส่เนี่ยครับ ก็ <coughs> ระหว่างที่เราเปล่งน้ำออกไปก็ คัดไปน้ำครับ ผมก็คัดไปน้ำ ครับนี่แหละครับตัว ขนาดปลาห่อเนาะ เดี๋ยว มันก็มีโตใหญ่ตัวบ่ใหญ่ครับตัวมีแตกใส่เนี่ยอยู่ มีตัวน้อยครับตัวน้อยตัวนี้ยัง <laughs> เอาไว้ให้มันกินเหงื่อน้ำบ่นี่ตัวใหญ่นี่ก็ โต ครับนี่ตัวใหญ่ครับ ก็โหถือว่าตัวใหญ่ครับนี่2 เดือน แล้วก็ช่วงนั้นก็กลางๆก็ซึ่ง นี่ก็ไล่เลี่ยกันอยู่ครับช่วงนี้ แต่ก็ถือว่า ผมไม่แน่ใจว่า ส่ำนี้มัน2 เดือนมันใหญ่บ่ผมก็หัดเลี้ยงคือกัน น่าจะได้ปิ้งอยู่เพราะว่า ขั้นต่ำมัน ที่จะเอาขึ้นมาขายเอาขึ้นมา ปิ้งเอามาเฮ็ดอาหารได้เนาะก็เขาจะบอกว่า4 เดือนเนาะ อาหารผมก็ใส่เป็นพวก อาหารตอนเดือนแรกๆนะใส่อาหารกบครับอาหารกบ น้อยสุดเลย แล้วเดือนล่าสุดนี่ก็ เอาเป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับเพอปลามันเริ่มตัวใหญ่แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวผมก็สิเอาน้ำใส่มันก่อน ครับบ่อแรกเราก็เรียบร้อยแล้ว ก็ฝุ่น เศษใบไม้น้อยๆล่ะครับ พอดีต้น กฐินนะพ่อเพิ่งตัดไปนี่นะครับ มันแห้งแล้วมัน ปลิวลงใส่น้ำบ่ดี ก็บ่น่าจะเป็นหยังนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็สิ เปลี่ยนบ่อนี้เนาะ เปลี่ยนบ่อนี้เสร็จปุ๊บ บัดนี้ผมก็จะเอาน้ำเอาถังนี้ไปไว้สุดๆพุ่นละครับ ไปไว้สุดๆแล้วก็เปิดเอาสายยางต่อไปใส่เนาะ เราอีกประมาณหามือผมก็จะมาเปลี่ยนนี่ ก็ นี่นะครับสลับไปสลับมา เพราะว่ามีถัง ใบพักน้ำถังเดียวนึง กาคลิปนี่ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับก็ เห็นมีคนบอกว่าให้อัปเดตให้เบิ่งก็เลยมา อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผมก็เพิ่งหัดเลี้ยงคือกันครับ ถ้าผู้ใดมีเทคนิคมีอิหยังในการเลี้ยงที่มันใหญ่ไวบ่แตกไซส์หรือว่าอิหยังจั่งซี้ก็ คอมเมนต์บอกผมนำแหน่เด้อ <laughs> เพราะว่าผมเลี้ยงนี่รู้สึกว่าแตกไซส์อยู่ครับนี่ ก็มีตัวใหญ่แล้วก็ตัวน้อยตัวน้อยก็มี 2-3 ตัวครับนอกนั้นก็ ซ้ำๆกันเลยล่ะ ครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้เนาะก็ฝากคลิปไปหาอยู่หากินของผมด้วยครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งครับผมเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไป ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม